อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังฆังนามามิ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะ คะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวาติ องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลนมาน บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสัน ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจักรสุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาลาบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิระเกล้า บังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้นนิรันดร สวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วินยูหิติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัสสันดาน สว่างประจังใจมน ทำได้นับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงโยน และเก้ากับทั้งนฤพาน ส้มยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสูจน์พิเศษสุขใส อีกทำต้นทางคันไล นามขนานคันไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจคลอง ให้ล่วงลูกปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ป หุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ สงฆ์ใดสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบรรลุธรรมที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่พระสราพกทรงคุณานุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัสไส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ พาหุง สหัสสมพินิมมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโครสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ปรมพุทธวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัสสภาหุภาหุวิชาวิชิตคลัง ขีคีริเมขลประทัง คาชาเหียมกระเฮิมหัน แสงเสกสราวุธประดิษฐ์ กาลพิษจะร้อนราน รุมพลพหล พยุหปาน พระสมุทรทนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินนราชา พระปรับพหล พยุหมารมาเลืองมาลายสุน ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลไพบุญ ทานาทิธรรมวิธิกุล ชนะนมมโนตาม ด้วยเดชะสัจจวจนะ และนามามิองค์สัม ขอจงนิกรพลสยาม ชัยสิทธิทุกวัน ถึงแม้จะมีอริวิเศษ พลเดชชะเทียมมาน ขอไทยผจญพิชิตพลัน อริแมนมุนินทร